จำเลยปีศาจตอนที่36หลินเฮ่าชิงซึ่งกำลังปิดประตูห้องหลินชางหลานพอได้ยินอิงชินเต๋อถามถึงปีศาจก็หันกลับมาตอบว่าก่อนหน้านี้พญาวิหกขนเขียวอาละวาดในหุบเขาบัญชาปีศาจ ทำให้คุกที่ขังปีศาจเงือกเอาไว้จมลงไปใต้ดินตอนนี้เขาก็เลยถูกย้ายไปขังไว้ในคุกสำหรับคุมขังปีศาจอีกแห่งหนึ่งแต่คุกนั้นไม่แข็งแรงเท่ากับคุกใต้ดินแห่งเดิมอุหญิงชุนเต๋อยิ้มพลางเอ่ยตบทข้าแค่ถามว่าปีศาจเงือกอยู่ที่ไหนหลินเฮ่าชิงเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นก้มหน้าลงแล้วนำทางไปแต่โดยดีองค์หญิงโปรดตามกระหม่อมมา คนทั้งกลุ่มออกจากหลี่เฟิงทางแล้วตรงไปยังคุกที่คุมขังฉางอี้เอาไว้ เดินไปถึงนอกคุกจี้อินเหอหยุดชะงักเล็กน้อยจนกระทั่งคนที่เดินตามหลังมาชนหัวไหล่ของนางนางได้สูดหายใจลึกและเดินต่อไป นางไม่เคยมาพบฉางอี้ด้วยความรู้สึกหนักใจและไม่สบายใจเหมือนวันนี้มาก่อนเลยแต่นางจำเป็นต้องไปเพราะนางเป็นเพียงคนเดียวที่จะหาทางช่วยฉางอี้ได้ จีนเหอตามคนอื่นๆเข้าไปในคุกเหล่าข้าราชบริพารเตรียมที่นั่งองค์หญิงชุนเต๋อเรียบร้อยแล้วนางนั่งลงตรงหน้าห้องขังพลางมองดูฉางอี้ซึ่งถูกพาหางเรียบร้อยแล้วด้วยความพึงพอใจในดวงตาฉางอี้ซึ่งมององค์หญิงชุนเต๋อกลับเต็มไปด้วยความห่างเหินเป็นศัตรูเขายืนอยู่กลางห้องขังเงียบๆไม่ต่างจากวันแรกถูกส่งมายังหุบเขาบัญชาปีศาจเขาเป็นปีศาจอยู่ในห้องขังส่วนพวกเขาเป็นคนที่อยู่ด้านนอกลูกกรงที่ขวางกั้นระหว่างพวกเขาคือความเครียดแค้นไม่อาจอยู่ร่วมฟ้า เขาชิงชังองค์หญิงชุนเต๋อจี้อินเหอสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าความรู้สึกดูแคลนและเครียดแค้นชิงชังที่ฉางอี้มีต่อมนุษย์นั้นมีสาเหตุมาจากสตรีซึ่งเหยียบย่ำความงดงามทั้งหมดบนแผ่นดินไว้ใต้ฝ่าเท้าผู้นี้เอง เขากับนางมีความคิดแตกต่างกันองค์หญิงชุนเต๋อเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนแผ่นดินนี้เป็นของนางแต่ฉางอี้กลับเชื่อว่าเขาเป็นของฟ้าดินอันกว้างใหญ่ไม่มีใครมีคุณสมบัติและความสามารถมากพอจะครอบครองธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ได้ จี้อินเหอย่างเข้าไปในห้องขัง สายตาของฉางอี้ก็ละจากร่างองค์หญิงชุนเต๋อเขามองจี้อินเหอพลางขมวดคิ้วเล็กน้อยดวงตาฉายแววกังวลชัดเจน เมื่อวานนางพิษกำเริบต้องรีบร้อนจากไปโดยที่ยังไม่ได้อธิบายให้ฉางอี้ฟังเจ้าปลาหางใหญ่ตนนี้คงอยู่ในคุกคงกังวลมากสินะคิดได้เช่นนี้จิ้นเหอก็รู้สึกอบอุ่นเหลือเกินแต่พอเห็นลูกกรงที่ขังเอาไว้หัวใจก็ปวดแปรบขึ้นมาอีกเจ้าหุบเขาน้อยผ่าหางปีศาจเงือกได้ไม่เลวเลยเสียงขององค์หญิงชุนเต๋อขัดจังหวะความคิดของจี้อินเหอถ้ายังดึงสายตาของทุกคนกลับที่ร่างของนางแต่เสียดายที่โลกนี้ไม่มีวิธีที่ดีพร้อมข้าต้องการให้เขามีขาเพราะนับแต่นี้จะไม่ได้เห็นหางแสนสวยของเขาอีกแล้วนางถอนหายใจครั้งหนึ่งจากนั้นจึงกวาดตามองฉางอี้เหมือนกำลังชื่นชมของเล่นชิ้นโปรดแต่เจ้าหุบเขาน้อยสมควรรับรางวัลข้า ชอบขาของเขามากกว่าหางคำพูดของนางให้จี้เหอนึกถึงเลือดที่ไหลนองห้องขังกับใบหน้าซีดขาวไร้สีเลือดของฉางอี้ในคืนวันนั้น ความรู้สึกเจ็บปวดจนไม่อยากมีชีวิตอยู่ห้วงเวลาแห่งความเป็นความตายสำหรับองค์หญิงชุนเต๋อกลับเป็นเพียงคำพูดง่ายๆประโยคเดียว นางชอบความชอบของนางช่างล้ำค่าเหลือเกินจี้เหอกำหมัดแน่นแต่หลินเฮาชิงกลับไม่ได้คิดเหมือนจี้อินเหอเขาน้อมกายทำความเคารพโดยไม่รู้สึกผิดสักนิดขอพระทัยองค์หญิง มามามาทำปีศาจเงือกพูดอะไรเอาใจข้าหน่อยองค์หญิงชุนเต๋อออกคำสั่งห้องครั้งนี้ห้องขังกลับมีเพียงความเงียบหลินเฮาชิงเหลือบมองจี้อินเหอเห็นนางเอาแต่ยืนนิ่งไม่ขยับเขาเดินไปที่หน้าห้องขังแล้วพูดกับฉางอี้ว่าปีศาจเงือกพูดสิฉางอี้ไม่มองเขาเสียด้วยซ้ำในห้องขังเงียบสงัดแต่องค์หญิงชุนเต๋อก็ไม่ร้อนใจนางกระดิกนิ้วครั้งหนึ่งคนยืนอยู่ด้านข้างรีบนำกาหยกอันเล็กๆมาส่งให้นางรับมาและเงยหน้าขึ้นดื่มสุราจากปากกาอึกหนึ่ง บรรยากาศผ่อนคลายในตอนองค์หญิงชุนเต๋ออารมณ์ดีหายไปในชั่วพริบตาขันที่น้อยนำกาสุรามาให้ไม่กล้าแม้แต่จะกรอกตาแม้กระทั่งจางกงกงที่ชอบประจบสอพอแต่ยืนก้มหน้านิ่งราวกับเป็นพระที่กำลังทำสมาธิ ผ่านไปครู่ใหญ่ในสุดองค์หญิงชุนเต๋อก็ดื่มสุราในกาหยกหมดนางไม่ได้ยื่นกาคันที่น้อยแต่กลับขว้างมันลงบนพื้นหินทำให้กาหยกนั้นแตกเป็นเสียงคันที่น้อยรีบทรุด ลงคุกเข่าพลางก้มหน้าแนบพื้นร่างทั้งร่างสั่นริกหุบเขาบัญชาปีศาจผู้บัญชาการปีศาจคนไหนเป็นคนสอนปีศาจเงือกพูดในที่สุดองค์หญิงชุนเต๋อก็เอ่ยปากนางยิ้มอ่อนโยนพลางถามหลินเฮาชิงเสียงเบาข้าจำได้ว่าชื่อรายงานไปดูเหมือนจะไม่ใช่เจ้าหุบเขาน้อยรอบด้านมีเพียงความเงียบจีนเหอก้าวออกมาตรงหน้าองค์หญิงชุนเต๋อพลางยืดตัวตรงสายตาฉางอี้หันมาจับจ้องที่แผ่นหลังของจี้อินเหอเป็นหม่อมฉันเพขา องค์หญิงชุนเต๋อมองจี้เหอพลางพูดที่ลำข้าต้องการให้ปีศาจเงือกพูดภาษามนุษย์ จี้เหอไม่หันไปมองฉางอี้เสียด้วยซ้ำนางเพียงทูลตอบองค์หญิงชุนเต๋อว่าองค์หญิงหม่อมฉันจะไม่บังคับเขาเพคะคำพูดนี้ทำให้ทุกคนนิ่งเงียบกันไปหมดแต่พวกเขาก็อดแอบมองจี้อินเหอไม่ได้บางคนประหลาดใจบางคนหวาดกลัวบางคนไม่เข้าใจฉางอี้เองก็ตื่นตะลึงองค์หญิงชุนเต๋อหรี่ตาลงพลางเอียงคอมองสำรวจจี้อินเหอดีนางหันมองจางกงกงอยู่ด้านข้างหุบเขาบัญชาปีศาจพวกเจ้ามีแส้เรียกว่าแส้ละหิตอยู่ใช่ไหมไปเอามาเตรียมไว้แล้วพะยะค่ะสิ้นเสียงของจางกงกงนางกำนันเครื่องกระนำแส้สีแดงเส้นหนึ่งมามอบให้ทันทีองค์หญิงชุนเต๋อรับแส้ไปพลิกดูจากนั้นก็โยนมันลงบนพื้นเหมือนกับกาหยกเจ้าหุบเขาน้อยนางชี้ไปที่แส้โลหิตหลินเฮาชิงจำต้องก้าวไปเก็บแส้ขึ้นมา เจ้าหุบเขาน้อยยังจำได้หรือไม่ว่าจดหมายข้าเขียนถึงหุบเขาบัญชาปีศาจเขียนว่าอย่างไรจำได้พะยะค่ะถ้าอย่างนั้นเจ้าก็บอกให้ ผู้บัญชาการปีศาจคนนี้รู้ทีละข้อละข้อ องค์หญิงชุนเต๋อจ้องจี้เหอตาเขม็งความปรารถนาของข้าก็คืออะไรพูดข้อหนึ่งเขียนเคี่ยนที่หนึ่งข้ากลัวผู้พิทักษ์กฎจะลืมไปแล้ว หลินเฮาชิงกำแส้เอาไว้พลางเดินไปหยุดที่ด้านหลังของจี้เหอเขามองแผ่นหลังยังคงตั้งตรงของนางพลางกัดฟันแน่นจากนั้นเขาก็เตะขาพับของนางที่หนึ่งจี้เหอถูกบังคับคุกเข่าลงเมื่อคืนวานเขาก็ช่วยนางแบบนี้แต่วันนี้ทั้งที่เป็นการกระทำแบบเดียวกันทว่าสถานการณ์กลับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงหลินเฮาชิงกำแส้โลหิตเอาไว้เขาไม่เข้าใจจี้เหอเลยสักนิดในเวลาเช่นนี้นางจะดื้อรั้นไปเพื่ออะไร ทำให้ปีศาจเงือกพูดสักประโยคเจ็บกว่าถูกโบยด้วยแส้โลหิตอีกหรือบาดแผลบนหลังของนางยังไม่ตกสะเก็ดเสียด้วยซ้ำ องค์หญิงชุนเต๋อมีความปรารถนาสามประการหลินเฮาชิงสะกดความรู้สึกทั้งหมดเอาไว้พลางมองแผ่นหลังของจี้อินเหอหนึ่งก็คือ ต้องการให้ปีศาจเงือกพูดภาษามนุษย์ได้สิ้นเสียงของหลินเฮาชิง แส้โลหิตฟาดลงบนแผ่นหลังของจี้เหอดังเฟี้ย ผิวเนื้อของนางถูกฉีกกระชากออกมาพร้อมกับเสื้อผ้าทำให้บาดแผลหน้าสยดสยองปรากฏแก่สายตาของฉางอี้ฉางอี้เบิกตากว้างสองก็คือต้องการปีศาจเงือกเปลี่ยนหางเป็นขาเฟี้ยแส้ที่สองฟาดบนแผ่นหลังสุดแรงหลินเฮาชิงกำแส้แน่นจี้เหอเองก็กำมือแน่นพลางพยายามกัดฟันอดทนต่อความเจ็บปวดและกล้ำกลืนลงไปในอกเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา หลินเฮาชิงเห็นเช่นนี้จู่ๆไฟโทสะลุกโชนขึ้นอกอย่างไม่รู้สาเหตุนางมักจะดื้อรั้นในยามที่ไม่ควรดื้อรั้นถึงปกติจะเคยอ่อนข้อเคยใช้เล่ห์เหลี่ยมแต่ในเวลาเช่นนี้ทั้งที่มีวิธีที่ง่ายกว่าสบายกว่านางกลับยืนกรานกัดฟันกลืนเลือดทั้งหมดเอาไว้แทน ยิ่ง เห็นจี้เหอมีความเด็ดเดี่ยวเช่นนี้หลินเฮาชิงก็ยิ่งริษยาเขาอิจฉาความเด็ดเดี่ยวของจี้อินเหออิจฉาความอวดดีของนางอิจฉาที่การกระทำของนางในเวลาเช่นนี้มักจะขับเน้นให้เห็นว่าจิตใจของเขาช่างสกปรกเหลือเกินความเด็ดเดี่ยวของนางท่านหลินเฮาชิงชิงชังตัวเองสาม คือต้องการปีศาจเงือกไม่มีความคิดต่อต้านตลอดการแส้ที่สามฟาดลงบนแผ่นหลัง ข้อนิ้วที่กำแส้ไว้หลินเฮาชิงออกแรงมากจนซีดขาวแต่หน้าฉางอี้กลับแย่ยิ่งกว่าหลินเฮาชิงเสียอีกยามนี้ ดวงตาที่เคยสุกใสอ่อนโยนกลับขุ่นมัวราวกับท้องฟ้าก่อนจะเกิดพายุโหมกระหน่ำก็จ้ององค์หญิงชุนเต๋อที่นั่งในห้องขังตากำเหมงจันหญิงจากนั้นได้ยินองค์หญิงชุนเต๋อพูดกับจี้อินเหอว่าตอนนี้เจ้าจะบังคับเขาได้หรือยังไม่ได้ยังคงเป็นคำตอบเดิมเรียบง่ายชัดเจนเด็ดเดี่ยวองค์หญิงชุนเต๋อยิ้มดีเขาไม่พูดสิ่งที่ข้าอยากฟังเจ้าก็ไม่พูดถ้าอย่างนั้นเก็บลิ้นของเจ้าไว้ก็ไม่มีประโยชน์สีหน้าขององค์หญิงชุนเต๋อเปลี่ยนเป็นเยียบเย็นตัดมันทิ้งซะเจ้าอยากฟังอะไรในสุดฉางอี้ก็เอ่ยปาก จบตอนที่36